เจาะแนวคิดกองทุนระดับโลก Quantum Fund นะครับผู้ทำกำไรในท่ามกลางวิกฤตของหลายประเทศมามากมายเนี่ยนะครับเขาคิดยังไงถึงทำกำไรได้ถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับอยู่ในช่อง Kim Property Live นะที่มาพูดคุยถึงเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังถึงแนวคิดการลงทุนของนายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Jim Roger นะครับ Jim Roger เนี่ยเป็นนักลงทุนระดับตำนานคนหนึ่งของโลกเลยนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกองทุนชื่อว่า Quantum Fund ร่วมกับนายจอร์จโซรอสนะครับซึ่งสร้างเงินสร้างกำไรต่างๆนานาทั่วโลกนะครับแม้กระทั่งยามวิกฤตเองเขาก็ยังทำกำไรอยู่นะครับซึ่งรวมทั้งเมืองไทยด้วยนะครับซึ่งจิมนะครับได้สัมภาษณ์ใน Kitco News นะครับเกี่ยวกับนโยบายการลงทุนหรือมุมมองเทคนิคของเขาเนี่ยนะครับซึ่งทางพิธีกรเนี่ยก็ได้ถามนะว่าเออกองทุนของคุณเนี่ยนะครับทำผลกำไรได้อย่างมหาศาลเลยในช่วงปี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยเป็นกองทุนเดียวนะครับที่เติบโต สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวิกฤตขณะนั้นนะครับทำกำไรกว่า สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจิมเองตอบได้อย่างง่ายๆนะครับเขาบอกว่า stay what you know นะครับหรืออยู่กับสิ่งที่คุณรู้นะฮะไม่ต้องฟังใครครับไม่ต้องฟังเพื่อนไม่ต้องฟังช่องกิโก้นะครับหรือว่าไม่ต้องฟังช่องการเงินอะไรไม่ฟังทีวีหรอกอยู่กับสิ่งที่คุณรู้แล้วก็ deep down นะครับลงลึกครับลง detail ให้ลึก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 ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับจิมก็บอกการลงทุนเนี่ยเป็นเกมระยะยาวนะครับคุณต้องหาองค์ความรู้หามุมของตัวเองหาความถนัดตัวเองให้เจอนะแล้วก็ทำงานหนักๆกับมันนะครับอาจิมแอบแซวอีกนะครับว่าผู้คนเนี่ยไม่ค่อยชอบฟังอะไรแบบนี้หรอกมันดูไม่เซ็กซี่เลยอยากจะได้แบบเคล็ดลับอะบอกหน่อยได้ไหมอยากจะรวยเร็วอะไรเงี้ยแต่ความจริงในการลงทุนเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นครับมันมีแต่ว่าคุณต้องรู้จักตัวเองแล้วก็ทำสิ่งนึงเชื่อมั่นอย่างนานมากพอและไม่ต้องเชื่อใครมากนะครับพิธีกรถามคำถามที่สองนะครับว่าเรื่องสไตล์การลงทุนเนี่ยมันต้องเหมาะกับบุคลิกของนิสัยใจคอของคนคนนั้นหรือเปล่านะครับเออจิมเองก็บอกว่าเป็นคำถามที่ดีนะเพราะหลายคนเองเนี่ยก็คงจะอยากรู้นะครับแล้วเขาก็เล่าถึงเคสเพื่อนคนหนึ่งคือเพื่อนของเขานะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าใครเนี่ยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นจอร์จโซรอสนะครับเขาบอกคนคนนี้เนี่ยเทรดหุ้นเป็นหนึ่งร้อยตัวเลยฮะโดยที่แบบไม่เข้าใจบริษัทสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับแต่เขารู้นะว่าตัวไหนเนี่ยควรซื้อตัวไหนควรขายนะครับเขาแบบโคตรฉลาดเลยนะฉลาดสุดๆเลยนะครับคือเขาเล่าในเหตุการณ์ตอนในปี เก้าสิบ เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยไม่เคยดูงบบริษัทที่ชื่อว่า ไอ บี เอ็ม เลยด้วยซ้ำนะ ไอ บี เอ็ม เป็นบริษัทเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแต่มีครั้งหนึ่งที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยร่วงลงมาแหลกลานเลยนะครับแล้วเขาบอกเอ้าลุยเลยซื้อเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีกราฟอะไรดูนะมีแต่หนังสือพิมพ์ตอนเช้าที่แบบดูราคาหุ้นอะไรพวกนี้แต่เขาเนี่ยเข้าใจครับว่าเฮ้ยจังหวะมันประมาณไหนถึงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เคยดูงบการเงินของ ไอ บี เอ็ม เลยก็ตามนะครับซึ่งเขาเองก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะทำได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นแล้วทำกำไรได้อย่างเยอะนะครับซึ่งจิมเองก็จะลองเทรดระยะสั้นแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ไหวเลยครับดังนั้นเนี่ยให้เลือกสไตล์ที่คุณชอบนะครับลองเลือกก่อนนะครับอะไรที่เหมาะกับคุณเนี่ยมันทำได้ดีเองครับแต่อย่าลืมนะทดลองเยอะๆล้มเหลวเยอะๆแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันด้วยนะครับคำถามที่สามครับพิธีกรถามว่าคุณวิเคราะห์งบการเงินอย่างไรครับมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่แบบ เออมันเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ จิมตอบอย่าง basic นะครับ ขอแค่เพียงคุณดูงบการเงินนะครับ แค่คุณดูงบการเงินนะ คุณก็จะทำการบ้านเนี่ยมากกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดแล้วครับ เพราะว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดเขาไม่อ่านงบการเงินกันครับ และถ้าคุณดูหมายเหตุเหตุผลของที่มาของเงินพวกนั้นด้วยเนี่ยนะครับ คุณจะเป็นคนที่เหนือกว่าคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั้นไม่ได้อ่านไอ้หมายเหตุตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยทำการบ้านของคุณตั้งใจทำงานของคุณซะครับ เพราะว่าหลายคนก็มาบ่นว่าโอ้ย Apple เออรู้อย่างนี้ถ้าโตขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวสามสิบปีที่แล้วฉันน่าจะซื้อตั้งนานแล้วนะครับ แต่จิมเนี่ยก็บอกกลับไปว่าคุณได้ซื้อแน่ถ้าคุณได้ทำการบ้าน คุณได้อ่านงบการเงินมากพอคุณหมกมุ่นกับมันมากพอเนี่ยคุณได้ซื้อ Apple เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วจริงๆครับแต่ถ้าคุณไม่อ่านล่ะ คุณไม่ทำการบ้านของคุณ คุณไม่ได้ดูพวกงบการเงินนะครับยังไงคุณก็ไม่ทางซื้อหุ้นดีราคาถูก และเติบโตอย่างยาวๆได้ครับ จิมบอกว่าเขาอ่านงบการเงินมาเป็นแสนๆครั้งครับ จนที่เขาเริ่มรู้จังหวะหรือ flow ของมันว่าวันไหนที่มัน over value มันแพงเกินไปเขาก็ขาย อันไหนมันถูกเกินไปเขาก็จะซื้อทำแค่นี้ครับคุณก็เก่งแล้วครับคำถามที่ สาม ของพิธีกรนะเขาถามว่าจิมคุณสร้างเงินล้านแต่อายุ สามสิบ เนี่ยนะครับคุณมีคำแนะนำไหมว่าตอนนี้เนี่ยสามสิบ ตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมันจะสร้างเงินล้านมันทำงานยังไงได้บ้างนะครับเพราะพิธีกรเองก็ตอนนี้ก็ สามสิบ ต้นๆเองนะครับจิมบอกว่าไม่ต่างกันนะครับอายุ สามสิบ เมื่อสมัยก่อนกับ สามสิบ ในสมัยนี้เนี่ยไม่ต่างกันเพียงแต่มีสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันนั่นคือ stay with passion นะครับหรือว่าการอยู่กับสิ่งที่ตัวเองหลงใหลอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักนะครับให้คุณแบบว่าอยู่กับมันได้นานอยากตื่นมาทำงานกับมันเนี่ยอันนี้ work ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่โคตรดีครับหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเวลา stay with passion หรือว่าทำสิ่งที่ตัวเองหลงใหลเนี่ยหลายคนก็มีโดนแซวไงโดนแซวโดนหัวเราะเยาะซึ่งจิมบอกว่าอันนั้นถูกต้องแล้ว passion ที่ดีนะครับทางที่ถูกต้องเนี่ยต้องมีคนหัวเราะเยาะเยาะเยาะอะไรพวกเนี้ยถือว่า work แล้วครับจิมยกตัวอย่างนะถ้าสมมติเนี่ยคุณมี passion เรื่องของการทำสวนเนี่ยนะครับเป็น gardener ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพ่อแม่คุณก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ส่งแกมาเรียนเพื่อทำสวนนะเว้ยนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนคุณเองก็จะแซวคุณโอ้เป็นคนทำสวนแล้วคุณจะเป็นนักทำสวนนักขุดดินนั่นเหรอฮะแต่อันนั้นเนี่ยไม่สำคัญเลยครับถ้าคุณยังอยากจะตื่นมาทำงานอย่างหนักและมีความสุขไปกับมันครับต่อให้คุณไม่ประสบความสำเร็จนะครับคุณก็ยังมีความสุขกับมันไงแต่จิมเองบอกเลยนะครับว่าไม่หรอกนะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จแหละเพราะเขาเห็นคนแบบนี้มากมายที่แบบทำสิ่งที่ตัวเองหลงใหลและทำให้ทำคนอื่นต้องหัวเราะเนี่ยครับถึงแม้จะดูอะไรที่บ้ามากก็ตามแต่มันก็ประสบความสำเร็จในภายหลังด้วยซ้ำครับถ้าคุณทำสวนนะคุณจะประสบความสำเร็จในเป็นแบบคนทำธุรกิจสวนออกแบบสวน หรือแม้กระทั่งขายอุปกรณ์ทำสวนอะไรเงี้ยจนคุณร่ำรวยเข้าตลาดหลักทรัพย์มานะครับพอคุณร่ำรวยปุ๊บพ่อแม่คุณก็จะมาบอกว่าโอ้ยฉันว่าแล้วเนี่ยเธอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับฉันเชื่อมั่นในตัวเธอทำสวนได้สุดยอดมากนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนคุณก็จะเข้ามาบอกว่าเอ้ยนายเจ๋งมากเลยนะโหเป็นธุรกิจสวนใหญ่โตเฮ้ยนายมีงานฉันทำมั่งไหมล่ะถูกไหมฮะสุดท้ายแล้วเพื่อนคุณก็จะมาขอคุณทำงานครับดังนั้นเนี่ยเริ่มง่ายๆด้วย passion ก่อนเลยนะครับสุดท้ายครับคำถามที่สี่พิธีกรถามเขาว่าเฮ้ยจิมคุณไม่ได้จบพวกเศรษฐศาสตร์การเงิน business อะไรเลยทำไมคุณถึงเก่งได้ถึงขนาดนี้นะครับจิมเองเขาบอกได้ตลกไงเขาบอกว่าจริงเนี่ยในชีวิตเขาเนี่ยเขาเจอคนเก่งกว่าฉลาดกว่าเขาพูดคำศัพท์ยากๆดูเท่ดู cool อะไรต่างๆนานา มากมายนะครับ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยก็ทำผิดพลาดได้ก็ยังมีล้มก็ยังมีอะไรที่ไม่โอเคได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยครับเขาก็เลยเลิกที่จะฟังคนเหล่านั้นครับ แต่อยู่กับความเป็นจริงครับ จิมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเลขทำงานอย่างหนักเพื่อดูงบการเงินนะครับ และคนฉลาดหลาย ๆ ครั้งก็มาแซวเขาโอ้ยใครก็ทำแบบนี้กัน เออใครก็ทำกันทำแค่นี้อ่านงบการเงินมันก็เป็นของฟรีในตลาดอะไรเงี้ยเฮ้ยคุณทำแค่นี้คุณจะไปชนะคนอื่นได้อย่างไร แต่จิมบอกว่าทั้งที่จริงแล้วนะครับ คนอื่นเขาไม่อ่านงบการเงินกันหรอกนั่นนะฮะแต่เนี่ยเมื่อคุณอ่านงบการเงินคุณสะสมมันได้เยอะมากพอนะคุณจะเริ่มคาดการตลาดได้ คุณเริ่มทำนายได้อย่างแม่นยำแม่นยำยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเขารักจะ research เขารักที่จะทำการบ้านเรื่องตัวเลขครับ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้อย่างดีมาก ว่าการทำเงินนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ คุณต้องทำงานหนักทุ่มเทไปกับมันนะครับ ก็สรุปคลิปนี้นะครับทาง Jim Roger เนี่ยนักทุนระดับโลกคนหนึ่งที่ทำเงินได้จากการพังทลายเศรษฐกิจต่างๆนานาที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยเขาต้องมีความคิดที่ไม่ตามกระแส มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ตัวเองรู้มากกว่าสิ่งที่คนอื่น หรือข้อมูลข้างนอกให้เขามานะครับ ทาง Jim Roger เนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายต้องแบบ insider ต้องอลังการอะไรมากมาย แค่ทำงานอย่างหนัก ดูตัวเลขดูงบการเงินอย่างบ้าคลั่งนะครับ และเขาบอกเลยว่าไอ้แค่คุณทำแค่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ทำในสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่ทำแล้ว หรือแม้ถ้าคุณดูหมายเหตุมากขึ้นเนี่ยคุณก็ทำในสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ทำแล้ว ซึ่งถ้าคุณทำอย่างหนักมากพอคุณจะเห็นโอกาสเองคุณจะเห็นช่องทางว่าอันไหนราคาสูง อันไหนราคาต่ำนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามใครนะครับ คุณทำสิ่งที่คุณชอบตามถนัดครับ คนอื่นจะเก่งเรื่องการเก็งกำไร คุณไม่เก่งก็ทำสิ่งที่คุณเก่งทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติเป็น passion ของคุณนะครับและสุดท้ายเลยว่าให้ทำตาม passion ทำตามความหลงใหลให้คุณอยากจะตื่นมาทำงานหนักกับมันได้ทุกวันถึงแม้ว่าครั้งแรกๆมันจะดูงี่เง่ามันจะดูโง่งม มันจะมีคนล้อเลียนคุณ ซึ่งนั่นนะมาถูกทางนะครับ การที่ไม่มีใครเห็นด้วยนั้นมาถูกทางแล้ว ต่อให้คุณไม่สำเร็จคุณก็มีความสุขในชีวิตคุณแน่นอน แต่จิมบอกว่ายังไงมันก็สำเร็จเพราะเขาเห็นคนอย่างนี้มาเยอะทำสิ่งที่คุณรักไปเถอะ ทุกสายอาชีพมันเติบโตได้ มันไปได้ไกลมันเข้าตลาดหุ้นได้ และสุดท้ายคนที่หัวเราะเยาะคุณเนี่ยเขาก็ต้องชื่นชมคุณเหมือนกันครับ สุดท้ายครับเรื่องเงินเนี่ยไม่เคยง่ายนะคุณต้องทำงานหนักสะสมประสบการณ์ถึงจะได้มันมาดังนั้นอย่ามองข้ามการทำงานหนักครับ อย่าละเลย อย่าคิดจะหาทางลัด อย่าคิดจะเอารวยเร็วทำงานหนักแล้วสิ่งที่คุณสะสมมาจะตอบแทนคุณอย่างสะสมเองนะครับนี่ขอบคุณที่คุณที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากเลี้ยงกาแฟผมลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.